รักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We turn fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือยัง ในกระโปรงในกระเป๋าไม่เคยมีแบงค์พัน มีแต่ไอ้นั่นพาคุณมาได้เหมือนกัน หมายถึงไมโครโฟนโว้โว้ I got microphone โว้โว้โว้ yeah yeah I got microphone เธอรับ in my zone แล้วคุณจะไม่ alone oh yeah music กำลังโดน feeling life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  โอเค หนูจะร้องสักเพลงไหมไม่เอานะไม่ต้องเกรงใจบอมเสียงมีฟาซอนโดเลย เห็นพวกพี่น่ะเดินเซพี่มีสองไม้แต่พวกพี่มีสองใจโอเค และนี่ชื่ออะไร oh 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 what's your name และนี่คุณเป็นใคร Tell me tell me baby เราไม่ชอบเลยที่เธอมาเล่นแบบนี้ มันไม่ค่อยจะดีให้เพื่อนแก้แค้นให้รักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We turn